เอาล้มแล้ว โอ๊ยอุ้ยเล็บไอ้ตุงอ่ะพ่อ
นี่ไง
อุ้ยเล็บไอ้ตุงนี่มัน
ก็ตอนให้อาหารน่ะไอ้มะลิกับไอ้โนโมเกี่ยวเกี่ยวพ่อ ลอยเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวไปหาหมออ่ะให้หมอจัดการเลย
นี่ นี่แม่คุณแม่เขามานอนข้าง คุณแม่เรียบร้อยสุดแล้วในบ้าน ไอ้จางอีกตัวหนึงเรียบร้อยสุดแล้ว
จะทำกับข้าวเสร็จไหมวันนี้ เอาลูกเอาลูกเอา เล่นกันเป็นว่าเล่นเลย ทำอะไรแล้วแม่ทำกับข้าว น้ำมาเรียทำอะไรยุ่งอะไรของแม่ แม่ทำกับข้าวเนี่ย
โดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังเลือกใช้
ยุ่งของแม่อีกอะ ชอบกินชะอมเหรอขอแม่ก่อน
ลองนี่ใหม่ยาสีฟันโอบีฟาสไวท์ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน3วัน ใหม่ออโรบีฟาสไวท์
อย่าแม่ขอ
ขึ้นใน3วัน
เจ้าของเขากัน หนูไปเล่นกับพี่ๆป่ะมะลิป่ะ มาแล้วไอ้ตุงมาด้วย ไอ้ตุงมาแล้วความวุ่นวายมาแล้วจ้าสองเลยคราวนี้ ของเล่นมีเยอะแยะไม่เล่น